นี่เป็นเฮือนหลังสุดท้ายที่ว่ายังหลงเหลือที่ว่ายังอาศัยอยู่นี่ นี่เป็นทรงเล้าแบบโบราณสังเกตเบื้องเสาจะอยู่ด้านนอกฝาจะอยู่ด้านในหลังคาจะมุงด้วยไม้เนาะเลี้ยงสัตว์เป็นคอกสัตว์บรรยากาศก็ค่อนข้างวังเวงต้นพร้าวดกขนาดยังมีหมูแม่ลูกอ่อนนี่ก็คิดว่าหมู่บ้านนี้ก็ยังมีคนอาศัยอยู่เบื้องหลังนี้นี่หลังนี้ก็นี่ก็เหลือไว้เพียงห้องหอยให้เราศึกษาวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้าหลังใหญ่หลายหลังเนี่ยสบายดีท่านผู้ชมพบกับต้อยและทีมงานวิถีชนบทอีกเช่นเคยมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่2ธันวาคมปี2021ตรงกับพ.ศ. 2564นี่ทางทีมงานของเราได้มีโอกาสเดินทางมาที่บ้านนาคกเมืองคูนคำแขวงคำม่วนซึ่งว่าเคยเป็นชุมชนเก่าแก่ชุมชนโบราณแต่ว่ากลายเป็นที่ว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะเป็นชุมชนโบราณแต่ปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นบ้านฮ้างเพราะว่าเนื่องจากชาวบ้านเพิ่นได้ย้ายออกไปอยู่สถานที่อื่นเบิดแล้วน่าจะไปอยู่หมู่บ้านจัดสรรเนาะสำหรับบ้านนาคกนี้ถือว่าเป็นจุดเป็นหมู่บ้านที่ว่าติดอยู่แคมแม่น้ำซึ่งเรียกว่าแม่น้ำหินบูนจุดนี้ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดทางรถหมู่บ้านนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านทางผ่านเข้าสู่กระตึบบ้านนาหรือว่าเมืองลับแลในลาวถ้าหากว่าผู้ใดจะเดินทางไปที่เมืองลับแลก็คือต้องได้มาจุดสิ้นสุดอยู่บ้านนี้ได้ถือว่าต้องเอารถมาจอดไว้นี้หลังจากนั้นจึงว่าได้ขึ้นเรือต่อเข้าไปแล้วย่างเข้าไป แต่มื้อนี้ทางทีมงานของเรา จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เคยเห็นร่องรอย ประวัติศาสตร์ร่องรอยวิถีชีวิตการเป็นอยู่ ของชาวบ้านนาคกซึ่งว่าเคยเป็นชุมชนบูฮาน ว่ายังหลงเหลือร่องรอย อย่างอยู่น่าจะเป็น สิ่งที่หลงเหลือไว้ก็คือเหลือเพียงแต่ เป็นสิ่งก่อสร้างเป็นเฮือนซานแล้วก็ เป็นต้นไม้ ที่ว่าเพิ่นปลูกไว้ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม เข้าไปชมหมู่บ้าน แห่งนี้ว่า ยังเหลือร่องรอยอย่างแน่ ตามทีมงานของพวกเรามาเลยท่านผู้ชม ไป ตามมาเลย นี่เป็นนี่ให้เบิ่งเนี่ย นี่ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือเป็นคอกสัตว์ที่ว่าอะไรเป็นคอก น่าจะเป็นคอกงัวคอกควาย อันนี้น่าจะเป็นคอกแบะเนาะตัวนี้เนาะ ไป เดี๋ยวเลาะไปเบื้องเรื่อยๆ ปัจจุบันก็ ยังเหลือเพียงหนึ่งหลังคาเฮือนเท่านั้นที่ว่ายังมีคนอาศัยอยู่ ตามมา ถ้าอยากรู้ว่าชุมชนใหญ่ที่เคยเป็นชุมชนบูฮานที่ มีคนอาศัยอยู่ มาหลายปีให้สังเกตเบื้อง ต้นพร้าว เนาะ ให้สังเกตเบื้องต้นพร้าวต้นม่วง ต้นพร้าวนี่ถือว่ามีความสูงแสดงว่า ชุมชนนี้เคยเป็นชุมชน หมู่บ้านที่ว่ามีคน อาศัยอยู่อย่าง หลาย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ย่างเลาะเบิ่ง บรรยากาศ นี่ ต้นพร้าวหลายเนาะ นี่เป็นเฮือนหลัง สุดท้ายที่ว่ายังหลงเหลือที่ว่ายังอาศัยอยู่นี่ ที่เพิ่นอาศัยอยู่นี่น่าจะเป็น เพิ่นจะน่าเลี้ยงสัตว์หรือว่า ปลูกฝังให้นาเพิ่นอยู่นี่เนาะเพิ่นจึง พักเสาอยู่นี่ นี่เป็นคอกสัตว์ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่คือเล้า ข้าว ว่า นี่เป็นทรงเล้าแบบโบราณ สังเกตเบื้อง เสาจะอยู่ด้านนอกฝาจะอยู่ด้านใน หลังคาจะมุงด้วยไม้เนาะ ซึ่งว่าเป็นเล้าแบบโบราณจะมุงด้วยไม้ หลังจากที่ ชาวบ้านเพิ่นเก็บเกี่ยว ข้าวแล้ว เพิ่นจะเอาขึ้นมาทอกไว้ที่เล้านี่ มุงด้วยไม้ เป็นเสายกสูง ไป ต่อเลย กันเลย เนาะ นี่จะเป็นคอกสัตว์ ทางด้านเทิงน่าจะเป็นฮานเฟือง ที่ว่าเพิ่นเก็บเฟืองไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ นี่เป็นคอกสัตว์กับฮานเฟือง ถ้าชุมชนนี้ยังอยู่ก็ น่าจะ เป็นชุมชนที่ น่าศึกษา แต่เสียดายเนาะเพราะว่าเพิ่นย้ายออกไปอยู่บ้านจัดสรร ลงเรือไว้เพียงแต่ห้องห้อย ให้เราได้ศึกษาชีวิตการเป็นอยู่ ของคนในอดีต เป็นจังซี่ คนโบราณเนี่ยเพิ่นสิมักตั้งถิ่นฐานบ้านเฮือนนี่ อยู่ตามแคมน้ำเนาะ จะอยู่ตามแคมแม่น้ำ เนื่องจากว่าการหาอยู่หากินหรือว่าการทำเกษตร ต่างๆเนี่ย ต้องอาศัยน้ำ นี่เป็นเราเข้าไป เดี๋ยวพาแวะเบิ่ง เฮือนอีกหลังหนึ่ง นี่เนาะ นี่เป็นเฮือนแบบเก่า อันนี้หลังคากับมุงด้วยไม้คือกัน ทางด้านลุ่มเป็นคอกสัตว์หลังคามุงด้วยไม้ ทางด้านเทิงเฮ็ดเป็นที่พักอาศัย เป็นเฮือนแบบ ลาวบูฮานจะเป็น แบบพื้นยกสูง เนื่องจากว่าเขาเจ้ามักตั้งถิ่นฐานอยู่ ที่แคมแม่น้ำเนี่ยบางปีน้ำอาจจะท่วมขึ้นมาสูง เพราะฉะนั้น เขาเจ้าจึง เฮ็ดเสาแบบยกสูง ทางพื้นโล่งเพื่อว่า เลี้ยงสัตว์ เป็นคอกสัตว์ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แคมน้ำ ตามแคมน้ำจะมีแต่ต้นพร้าว นี่เป็นแม่น้ำหินบูน เนาะ ทางด้านหลังหมู่บ้าน ซึ่งว่าหมู่บ้านนี่อยู่ติดกับแม่น้ำ คนสมัยก่อนที่มัก ตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่แคมแม่น้ำ เนื่องจากว่าสะดวกสบายในการ หาอยู่หากินแล้วก็ น้ำที่ใช้เฮ็ดเกษตร ทิวทัศน์ธรรมชาติถือว่า มีความสวยงาม ไปต่อกันเลย จากนี้ เบิ่ง ต้นพร้าวนะ มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย สูงๆ ชุมชนบูฮานอย่างแท้จริง ต้องมีต้นพร้าว สูง บรรยากาศก็ค่อนข้างวังเวง เอามาช่วงยามหนาว ลมค่อนข้างแรงเนาะ คอกสัตว์ หลังนี้มีป่าหก ขึ้นหกแล้วหลังเนี่ย คิดว่าน่าจะย้ายออกไป ได้หลายปีแล้วเนาะ ต้นพร้าวดกขนาด โอ้บรรยากาศดีเลยเนาะ อากาศค่อนข้างแจ่มใสแล้วก็ ค่อนข้าง เย็น เงียบสงบดี สังเกตตามสองข้างทางจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ไม้ที่คนโบราณนิยมปลูกอะ ก็พร้าว เนื่องจากว่า เจ้าผูกพันกับการ เฮ็ดบุญตามความเชื่อของศาสนาพุทธก็ ต้องได้ใช้มะพร้าวในการเฮ็ดของหวาน เฮ็ดในการเฮ็ดกองบุญต่างๆต้องมีต้นพร้าว มีต้นงิ้ว เพราะว่า คนสมัยก่อนต้องใช้งิ้วในการเฮ็ดเสื่อเฮ็ดหมอน นอกนั้นก็ที่นิยมปลูกกันยังมีต้นขามต้นม่วง โอ้อาทิตย์ ยังมีหมูแม่ลูกอ่อน นี่ก็ คิดว่าหมู่บ้านนี้ก็ ยังมีคน อาศัยอยู่ เท่าที่เห็นก็ หลักๆกันน่าจะมีหนึ่งหลังคาเรือน ที่ว่าเพิ่นอยู่ประจำอยู่นี่ นี่เป็นเล้าข้าว สัตว์เลี้ยงก็ หลักๆก็เป็นหมูเป็นงัว แล้วก็เป็นแบะ นี่ เงิน นี่ เบิ่งหลังนี้ นี่สังเกตเนาะ แต่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเป็นบันไดไม้นี่เวลาคนบ่อยู่เฮือนนี่เพิ่นจะเอาบันไดนี่ เอาบันไดนี้ออกมานอกแต่ว่าใช้เสือกมัด เนื่องจากว่าป้องกันเป็นหมาแมวอย่างต่างๆที่ว่าขึ้นไป รบกวนเฮือนไปลักกินอาหาร หลังนี้เป็นหลังใหญ่แล้วหลังนี้
แต่เดี๋ยวนี้เป็นลานเฟืองแล้ว
นี่เป็น หลังใหญ่ที่สุด ในหมู่บ้านแล้วเนี่ย ถ้าว่าเพิ่นบ่ย้ายออกไปในหลังนี้น่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ หลังนี้เป็นครอบครัวใหญ่เลยหลังนี้ ไป ต่อ หลังนี้ ก็ หลังนี้ยังมีไหน้ำเพิ่นบ่ได้เอาไปนำ เพิ่นย้ายแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ย้าย บางครั้งประชาชนที่ย้ายออกไปเพิ่นก็ กลับมาพักอาศัยเป็นการชั่วคราว บางครั้งก็เพิ่นก็มาทำการ ฤดู กสิกรรมหรือว่าการเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเพิ่นก็อาศัยเรือนเก่า นี่ถือว่า เป็นอยู่อาศัยชั่วคราวแต่ว่าเรือนแท้เพิ่นได้ย้ายออกไปอยู่บ้านจัดสรร นี่เนาะ เข้ามาเบิ่งหลังนี้จักหน่อย ลมพัดแฮง ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปก็น่าจะได้ยินเสียงลม ซึ่งว่าก็สมชื่อบ้านเนาะเพราะว่าบ้านนี้ชื่อบ้านนาคกนาคก แล้วก็ต่อไปก็เป็นบ้านทุ่งลมนาคกทุ่งลมซึ่งว่า ถึงฤดูหนาวนี่ลมจะพัดแรงที่สุด เพราะว่าเป็นจุดที่ใกล้หน้าผา และเป็นทุ่งนา ซึ่งว่าลมโตนผาลมโตนผานี่ เป็นลมที่แห้งหลาย นี่ก็เหลือไว้เพียงห้องห้อยให้เราศึกษา วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้า ไป ย่างต่อไป งัวหลายเนาะ บ้านนี้ นี่ เป็นคอกสัตว์ อันนี้เป็นเฮือนใหญ่เฮือนสองชั้นสังเกตว่าคนแต่ก่อนเพิ่นมักเฮ็ดเฮือนสองชั้นมีเสียไว้นั่งลิ้นหรือว่าไว้รับแขกหลังด้านหน้าเป็นระเบียงเนาะหลังนี้เป็นหลังใหญ่เนาะหลังใหญ่หลังใหญ่หลายหลังเนี่ยนี่เรากลับมาแคมน้ำอีกเทื่อนึง
ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากให้ทางทีมงานของพวกเราจัดทัวร์นำเที่ยวหรือว่าอยากได้ไกด์นำเที่ยวแบบส่วนตัวก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เนาะทางแฟนเพจวิถีชนบทหรือทางข้อมูลติดต่อเพิ่มเติมในคำอธิบายใต้คลิปทางทีมงานของพวกเรายินดีต้อนรับทุกท่าน
โอเคท่านผู้ชมมาฮอดนี้คลิปของเราก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมก็ฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานวิถีชนบทของพวกเราเนาะซึ่งว่าคลิปต่อไปนี่น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเมืองลับแลให้ท่านผู้ชมไปชมต่อแต่ว่า EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมไป